ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะมีการอัปเดตตั้งค่าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆอยากได้ตั้งค่าโหดๆนะครับเนาะคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีคำตอบแน่นอนนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นตั้งค่า patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเนาะ patch นี้นะครับเนาะตั้งค่านะครับเรียกได้ว่าตั้งค่าโคตรยากเลยนะครับเนาะและพี่หามาให้จนได้นะครับเนาะไม่ใช่พี่หานะครับก็คือพี่ทำการ test นะครับเนาะก็เรียกได้ว่า test สามระดับเลยนะครับก็คือ test คนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างและดึงหัวเป็นเลยนะครับก็คือแบบว่ากว่าจะได้ระดับที่พี่พอใจนะครับเนาะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปห้านัดนะครับเนาะคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างดึงไปสิบนัดนะครับเนาะก็เข้าหัวไปแปดนัดนะครับเนาะและคนที่ดึงหัวเป็นเลยดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปสิบนัดเลยนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะทุกองค์ประกอบนะครับเนาะก็เกี่ยวกับเทคนิคการดึงหัวด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีตั้งค่าดีแล้วจะดึงหัวขึ้นเลยนะครับเนาะก็ต้องมีการฝึกนะครับเนาะและรู้จังหวะการดึงหัวด้วยนะครับเนาะพี่ก็จะบอกนะครับเนาะเทคนิคการดึงหัวแบบละเอียดละกันนะครับเนาะก็ถ้าดูคลิปนี้จบนะครับเนาะยังไงก็ดึงหัวเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับเนาะและอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งติดตามละกันนะครับทุกคนเออก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆเป็นกิจกรรมฟรีๆจากพี่ละกันนะครับเนาะเพราะว่าตั้งค่าพี่ไม่ได้คิดตังค์สักบาทนะครับเนาะก็เรียกได้ว่า test นะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่จ้างทีมงานพี่ test นะครับเนาะเสียตังค์ก็จริงนะครับแต่มาให้น้องๆหรือว่าพี่ๆนะครับเนาะไม่เอาเงินสักบาทสักแดงเลยนะครับแจกให้ไปฟรีๆนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนได้ด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเป็นตั้งค่า patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะอันแรกนะครับก็เป็นทางด้านของทั่วไปนะครับเนาะสำหรับทั่วไปนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าได้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าตั้งค่า patch ใหม่นะครับทุกคนต้องได้เข้าใจด้วยนะครับเนาะและมีรูปประกอบด้วยนะครับทั่วไปนะครับเนาะทุกคนต้องเข้าใจคำสั่งนะครับก็คือปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงนะครับเนาะพูดง่ายๆก็คือเอาไว้ดึงหัวนะครับเนาะสำหรับทั่วไปนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับทั่วไปนะครับกล้อง red dot นะครับเนาะเป็นกล้องที่ติดมากับปืนตอนแรกนะครับเนาะก็ให้เราตั้งไปได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยกับเจ็ดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกล้อง red dot นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยกับเจ็ดนะครับทุกคนก็คือเป็นกล้องที่ติดมากับปืนตอนแรกนะครับเนาะและ scope คูณสองนะครับเนาะก็ให้ทุกคนตั้งไปประมาณนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอยู่ที่หนึ่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับ scope คูณสองนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าทุกคนตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็คือมันจะเข้าหัวโคตรดีนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็คือแบบว่ามันจะนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเข้าหัวนะครับเนาะแบบบังเอิญด้วยนะครับเนาะแบบเราไม่ตั้งใจดึงนะครับมันก็เข้าหัวนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็น scope คูณสี่นะครับสำหรับ scope คูณสี่นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตั้งค่า patch ใหม่นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเป็นลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ให้เรานะครับเนาะตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าได้เลยนะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็แนะนำแล้วกันนะครับให้ตั้งตามพี่แล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นตั้งค่าของพี่เองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือ scope นะครับก็คือแบบว่า scope sniper นะครับเรียกว่า scope คูณแปดแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับมุมมองฉลาดนะครับเนาะพี่แนะนำให้ตั้งตามนี้แล้วกันนะครับถ้าคนไหนเปิดนะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับคนไหนไม่เปิดก็แนะนำให้ตั้งไว้แล้วกันนะครับแต่ก็ไปปิดไว้ได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะว่าอาจจะเป็นเหมือนเดิมนะครับเนาะไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนมากมายนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอาจจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับหรือว่าไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนนะครับเนาะก็ทุกคนสามารถตั้งแบบพี่ได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเลื่อนให้ดูแล้วกันนะครับเนาะสำหรับในจุดนี้นะครับทุกคนอันแรกก็ตั้งเป็นเริ่มต้นอันที่สองก็แสดงว่า scope อันที่สามเปิดอันที่สี่เปิดอันที่ห้าเปิดอันที่หกปิดนะครับเนาะก็แนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะแต่ถ้านอกเหนือจากนี้นะครับอยากเห็นของพี่นะครับเนาะว่าพี่ตั้งยังไงบ้างอะไรประมาณไหนบ้างนะครับเนาะพี่มีเทคนิคอะไรบ้างนะครับพี่บอกหน่อยนะครับเนาะบางทีผมตั้งไม่เหมือนพี่นะครับอยากกลับมาตั้งเหมือนพี่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะส่วนของพี่นะครับก็คือแบบว่าจะเป็นทางด้านของเดิม Free Fire เลยนะครับเนาะถ้านอกเหนือจากนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้ปรับแต่งอะไรมากมายนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าเป็นเดิมๆนะครับเนาะก็คือแบบว่าปรับแต่งนิดเดียวนะครับเนาะแต่ก็ไม่มากนะครับเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะเลื่อนให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ปรับแต่งยังไงอะไรประมาณไหนนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเล็กๆน้อยๆประมาณนี้เลยนะครับสามารถตั้งตามกันได้นะครับเพราะว่าเป็นตั้งค่าของพี่เองนะครับเนาะไม่ได้ห่วงลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับเนาะก็สามารถกดไลค์กดแชร์ต่อได้นะครับขอแค่อย่าดูดคลิปพี่ไปนะครับเนาะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับจุดนี้สำคัญนะครับเนาะย้ำนะครับว่าสำคัญเลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่ดึงหัวเก่งเพราะจุดนี้เลยนะครับถามว่าทำไมพี่ดึงหัวเก่งเพราะจุดนี้นะครับเนาะก็คือ จุดนี้นะครับเป็นตั้งค่าขนาดปุ่มยิงนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าเราตั้งถูกจุดนะครับเนาะและถ้าเราตั้งเป็นนะครับเนาะก็คือมันจะดีมากๆเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นมือถือหน้าจอเล็กนะครับแนะนำตั้งอยู่ที่สี่สิบสามนะครับเนาะขนาดปัจจุบันตั้งอยู่ที่ห้าสิบสามนะครับเนาะและหกสิบสามสำหรับ iPad และในคอมนะครับเนาะส่วนลูกศรสีแดงนะครับพี่ขีดไว้ให้ตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตำแหน่งการวางปุ่มนะครับทุกคนก็ แนะนำเลยนะครับเนาะให้ตั้งประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นตำแหน่งการวางปุ่มนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือจุดนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นกราฟิกละกันนะครับเนาะหรือว่าระบบสั่นที่เข้ามาเพิ่มละกันนะครับพี่ยังให้ทุกคนปิดตรงนี้ไว้ละกันนะครับทุกคนเพราะว่ามือถือเราจะสั่นนะครับเนาะปิดไว้หมดก็ได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเหลือไว้แค่อันข้างหลังนะครับเนาะหรือว่าอันข้างล่างประมาณสามอันก็พอนะครับเนาะแล้วก็กราฟิกแนะนำแบบนี้ละกันมือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นมือถือกลางตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานมือถือแรงนะครับเนาะตั้งเป็นระดับสูงไปได้เลยนะครับทุกคนก็แนะนำประมาณนี้ละกันนะครับเนาะสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ มีแถมให้แน่นอนนะครับเนาะไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ นะครับเนาะก็คือสำหรับตั้งค่าของพี่ตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้สำหรับ ดี พี ไอ นะครับแต่ถ้าคนไหนอยากได้มีแถมให้นะครับทุกคนก็คือ ดี พี ไอ iOS ตั้งนะครับเนาะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับ ดี พี ไอ Android ตั้งอยู่ที่ สี่ร้อยหาเก้าร้อย ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับสี่ร้อยหาเก้าร้อยนะครับเนาะ iOS ตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี พี ไอ นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าอยากตั้งนะครับก็มีแนะนำให้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะผล test มาถามว่าดีไหมดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเพราะว่าพี่ไป test มาแล้วนะครับเนาะแต่ถ้าจะให้ดีแค่พี่ยังไม่พอนะครับเนาะทุกคนต้องทำการไปเล่นเหมือนพี่ด้วยนะครับเนาะและใช้ตั้งค่าพี่ด้วยแล้วมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าไปเล่นแล้วนะครับถ้ามันคมนะครับกลับมาคอมเมนต์หน่อยละกันเดี๋ยวพี่แจกเพชรให้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับกับผลงานดีๆตั้งค่าดีๆประมาณนี้เลยนะครับส่วนพี่คนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย